อาทิตย์แรกที่มาครั้งแรกค่ะหนูก็แบบ ไม่อยากมาเพราะมันมีแต่อะไรก็ไม่รู้ แบบมีแต่คนร้องไห้แล้วก็อ้วกอะไรหนูก็ไม่ชอบ แต่ว่ามาครั้งที่สองก็แบบ ก็เขาชินแล้วอะค่ะก็นั่งเขาให้ทำก็ทำได้ แล้วพอหนูขอแบบไปโรงเรียน แบบพระเจ้าหนูขอให้แบบไฟมันเป็นไฟเขียวได้ไหมเพราะไปสายแล้วแล้วมันก็เขียวแบบปึ๊บเลย แล้วมันก็ไปทันตามที่หนูขอ แล้วก็อาทิตย์ที่สามมาวันนี้ก็มันก็ดีขึ้น
ดีขึ้นใช่ไหมลูกอาการเบื่อๆผู้คนก็หายไป <laughs> ดีมากค่ะ
ก็ หนูไม่ค่อยปกติหนูไม่ค่อยขออะไรอยู่แล้วเพราะว่า มันไม่มีอะไรจะขอแต่ว่าบางครั้งอยู่ดีก็มันก็ขออย่างว่า เดือนที่แล้วหนูไปโรงเรียนสายครั้งหนึ่งเดือนนี้หนูสายแล้วครั้งหนึ่งเดี๋ยวนี้หนูตื่นสายบ่อยหนูก็พยายามแบบพระเจ้า ไม่อยากสายแล้วได้ไหมโรงเรียนหนูเข้าประมาณ 7:45 7:50แต่ว่าหนูออกบ้านก็คือ 7:30แล้วรถก็ติดอีกเวลาหนูนั่งรถกับน้องหนูก็จะชอบดูแล้วว่าเฮ้ย 7:40จะ 45แล้วมันจะทันไหมเพราะว่าหนูไม่อยากสายถ้าหนูสายจะสายแบบเดือนละครั้งอะไรเงี้ยเพราะไม่งั้นมันจะโดนหักคะแนน ก็หลังจากนั้นที่ขอไปก็ไม่เคยสายเลยถึงจะออกบ้านช้าแค่ไหนก็ไม่สาย แล้วก็ ปกติหนูจะเป็นคนที่ค่อนข้างขี้เกียจ มากๆแบบไม่ชอบทำการบ้านก็ทำนะแต่ว่าจะชอบดองก่อนแล้วค่อยมาทำทีหลังแล้วมันจะสมมติเขาสั่งวันอังคารแล้วให้ส่งวันอาทิตย์หนูจะนั่งทำวันแบบวันเสาร์ตอนแบบ 4-5 ทุ่มอย่างเงี้ยแบบใกล้จะส่งแล้วก็ยังไม่ยอมส่งแต่ว่าเดี๋ยวนี้หนูก็แบบก็ขอพระเจ้าว่าก็บอกคอยให้แม่ขอพระเจ้าแล้วก็เตือนหนูว่าแบบอย่าลืมทำการบ้านทำการบ้านอย่างเงี้ยแต่หนูก็ทำจนตอนนี้มันก็ไม่มีการบ้านแล้ว
ขอบคุณมากครับพี่น้องที่ฟังคำพยานนี้จนจบนะครับพระเจ้าสัญญาในหนังสือฟีลิปปีบทที่4ข้อ19บอกว่าและพระเจ้าของข้าพเจ้าจะประทานสิ่งสารพัดที่พวกท่านขาดอยู่นั้นจากทรัพย์อันรุ่งเรืองของพระองค์ในพระเยซูคริสต์พระเจ้าดูแลลูกของพระองค์อยากเชิญพี่น้องมาเป็นลูกของพระเจ้าและพระเจ้าจะทรงดูแลท่านจากสวรรค์พระองค์จะส่งคนมาช่วยเราพระองค์ส่งพระวิญญาณของพระองค์มาสถิตอยู่กับเราและพระองค์จะประทานสิ่งสารพัดที่ดีๆจากทรัพย์อันรุ่งเรืองของพระองค์ในสวรรค์ผ่านทางพระเยซูคริสต์ขอเชิญท่านมาเป็นลูกของพระเจ้าโดยยอมรับว่าตนเองเป็นคนบาปได้ทำผิดพลาดในชีวิตกลับใจจากความบาปและเชื่อว่าพระเยซูทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้าผู้มาสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อไถ่บาปให้แก่เรานำสิ่งชั่วร้ายออกจากชีวิตของเราโรคภัยไข้เจ็บคำสาปแช่งความยากจนออกจากชีวิตของเราและพระองค์ประทานสิ่งดีเข้ามาในชีวิตของเราและรวมถึงชีวิตนิรันดร์ในสวรรค์พี่น้อง เชื่อในใจรับประกาศด้วยปากและกลับใจจากความบาปและพี่น้องจะมาเป็นลูกของพระเจ้านะครับผมเป็น christian มาแล้ว40 ปีพระเจ้าดูแลชีวิตของผมตามพระสัญญาของพระองค์จริงๆนะครับผมไม่ได้มาพูดทฤษฎีแต่มีประสบการณ์ส่วนตัวขอเชิญพี่น้องต้อนรับพระเยซูนะครับอธิษฐานว่าตามผมนะครับข้าแต่พระเจ้า ลูกยอมรับ ว่าลูกเป็นคนบาป ขอพระองค์ยกโทษบาป ให้แก่ลูกด้วย ลูกขอเชิญพระเยซู เข้ามาในชีวิตลูกณบัดนี้ มาเป็นจอมเจ้านาย มาเป็นพระผู้ช่วยให้รอด ขอพระเยซู นั่งบนบัลลังก์ชีวิตของลูก พระองค์ทรงกลับเป็นขึ้นมา จากความตาย ในวันที่3ลูกจะเดินตามพระองค์ อ่านพระคัมภีร์ เชื่อฟังพระองค์กลับใจจากความบาปทุกวัน และรับใช้พระองค์ ขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูเจ้าเอเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผมดีใจมากที่พี่น้องตัดสินใจต้อนรับพระเยซูเหมือนกับที่ผมทำมาเมื่อ40กว่าปีมาแล้วผมไม่เคยผิดหวังเลยนะครับอยากหนุนใจพี่น้องให้พบคริสตจักรที่ดีคริสตจักรที่สอนพระคัมภีร์เชื่อเรื่องพระวิญญาณบริสุทธิ์เชื่อเรื่องชีวิตที่บริสุทธิ์และดำเนินชีวิตเพื่อข่าวประเสริฐของพระเจ้าจริงๆนะครับสอนให้รักพระเจ้าสุดใจสอนให้รักกันและกันและจริงใจกับพระเจ้านะครับผมเชื่อว่าพระเจ้าจะนำทางพี่น้องนะครับดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์เติบโตไปในทางของพระเจ้าและขอพระเจ้าเจิมพี่น้องและใช้ชีวิตของพี่น้องนะครับขอบพระคุณมากครับและอย่าลืมมาฟังคำสอน หลายๆตอนชุดต่างๆมากมายของคริสตจักร New Hope นะครับพระเจ้าอวยพรครับรักพี่น้องนะครับขอบคุณมากครับ